ค่ะสำหรับใบนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะคะ สีน้ำตาลคาราเมลนะคะ ใบนี้จะเป็นใบใหญ่นะ ด้านหน้าเขาก็จะมีช่องเล็กๆ ไม่เล็กนะคะ ช่องใหญ่ให้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็เป็นช่องซิปตรงกลางนะคะ ส่วนช่องซิปตรงกลางด้านในนี่ไม่มีช่องอะไรนะคะ เป็นช่องโล่งๆเลยนะ นี่นะคะ เป็นช่องโล่งๆแบบนี้อ่ะ ก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ สายกระเป๋าเขาไม่สามารถถอดได้นะคะ เป็นรุ่นที่ยึดติดกับตัวกระเป๋านะ สะพายแล้วเขาก็ใบใหญ่ประมาณนี้เลยนะ ใบใหญ่นะคะ ต้องมีลูกค้าถามว่าใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ไหม เดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดูนะคะ นี่นะคะกระเป๋าสตางค์ยาว ใส่ได้นะคะ พื้นที่เหลือนะ คือใบเขาใหญ่มากเลยนี่นะคะ ใส่ได้ถึงฐานกระเป๋าตรงนี้เลย ก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มีแค่นี้ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้ดูนะคะ ขนาดนะคะจาก ความยาวของเขานะคะ จากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นะคะ ประมาณเก้านิ้วกว่าๆนะคะ เกือบเกือบสิบนิ้วนะคะ ประมาณเก้านิ้วครึ่งนิดๆนะ อ่า แล้วก็ ความสูงของกระเป๋านะคะ ประมาณเก้านิ้วนะ แล้วก็ ตัวฐานกระเป๋าตรงนี้นะคะ ของเขา ประมาณ เกือบเกือบสองนิ้วนะคะ ก็ ใบนี้ไม่มีอะไรมากแค่นี้นะคะ ก็ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับใบนี้นะ นี่นะคะ